สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องมุกตาพาเพลิน มาในเป็นนุ่นขึ้นมา <laughs> ถือกล้องของผมมาเลย <laughs> เอาบัวหายดอกขึ้นมาเลย
แม่เขา
อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ฮะ
เพื่อนหมดแล้วจ้าลุกขึ้นเลย
โอ้ ตอนนี้ร่มมาแล้วนะคะ โอ้
เอาไว้ให้เจ้ามีคนเขาจะมาเอาอยู่
ตอนนี้ FC ที่บุญหัวลง FC ที่บุญหัวลงนี่
เอาไว้ใส่
ฮะ
ผมเคยเก็บแล้ว
ใช่
บริจาค
การล้มค่ะเวลานั้นลมมันจะพัดไง
อยู่ไหน ไปให้เขาเจ้าซะ
เดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายคลิปข้างล่างก่อนนะ
ไปด้วย
เอ้าก็ทำไมอยู่ข้างบนกับพี่ล่ะ
มานี่เร็ว
มาอยู่กับพี่นี่ก็ได้
มานี่เร็ว อยู่นั่งเอง
แม่จะไปอัปเดตร่มนี่ไหม ไปแล้วเขาขึ้นมาเองเด้อ มันเย็นนะอยู่ข้างบนเย็นๆนะตอนแรกมายังเย็น ไป ไปดีป่ะ ลงไป ไปลงไปไป ติ้ง ลง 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 โอ้โห เอาไว้เหนียวเพื่อน ไปได้เอาไว้ทั้งเครื่องเหรอ
แต่ว่าใส่ชุดไทยเลยค่ะ
ก็รูปมือหนูนี่แหละ
ใส่ชุดไทยเป็น
เนี่ยรูปช่อง YouTube แล้วก็ รูปป้ายก็เป็นน้องมุกตาเนี่ย
ชุดคืออันทางเหนือนี่แหละ อันนี้อันเพิ่นซื้อมาให้
พักเลยนะ ไม่ของพ่อแล้วว่ะ ไปทางคุณกันนะ <laughs> จ้าพี่กะ เฮ้ยทางนี้เกิดอะไรขึ้นนี่ ฮะ
แต่ว่าไอ้คือพระนี่นะ
อัปเดตนะฮะโอ้สิประมาณนี้ มันงำกันว่ะมันจะอยู่ข้างบนว่ะร่มเขียวอ่ะ เด ร่มเขียวมันอยู่ข้างบนมันงำกัน
เอาก็ที่ไปตั้งหันดี
อ๋อ ตัวนั้นบ่
ไม่ได้เอาวางไว้นี่เด้ที่ไปตั้งที่
ที่ไปตั้งข้างๆนะคุณบ่
มันก็จะเป็นหัวหมูขายขี้เหล็กที่นี่แหล้ว เราประกาศว่าคนว่าดอกกันหัวหน้าปีมันบ่อยู่สภาพนี้มันจะเป็นสีแดงสีดำเลยเบิดแล้ว
โอ้ย
พอจะเนี่ยนาปีมันก็จะ เบิดสภาพไปเบิดแล้วรอน
พักเนี่ยเอามาลมมาแห้งคือเป็นสิวะ นี่อันนี้เป็นการทดสอบลม
ปีกับที่ยังสีดำๆก็จะเป็นสีแดง
มันก็อยู่อย่างนั้น ถ้าลมมาแห้งก็งับไปเนาะมันมา
เออตอนแรกเขาก็งับไว้ลมแห้งแล้วเขาก็งับ
บ่ ถ้าลมมาแห้งๆเขาก็งับไว้เลยเนาะ
ไม่แดดหมดเรางับแล้ว
อ๋อได้หมดเรางับแล้ว
เราจะกางแต่ชั่วเฉพาะตอนนี้มันมีแดดกันตอนเช้าเห็นไหม
แต่กาแฟมันบ่ได้กิน โดกแต่ว่าอะไรว่าสัตว์เป็นอาทิตย์ วันนี้อันนี้ก็จะไว้
หาเราแก๊สด้วยครับผม
ก็รวมกับจะไว้จักอาทิตย์นึง วันนี้อันนั้นก็จะแจ้งให้เขาจักอาทิตย์นึง
ประมาณนี้
มันก็จะได้กินละบัดนี้
เราจะไม่ขายง่ายเราจะเอาคอนเทนต์ก่อน เข้าใจไหม
คอนเทนต์ว่าสันไทยไอ้จน
ยูทูบก็ต้องเอาคอนเทนต์สัก10 วัน
<laughs> จะไปเถียงมันมาสูตรหลักเตี้ย
โตอันนั้นมันก็กลางไว้อาทิตย์นึงแล้ว
ไปต้องสุดครับผมเดี๋ยวจะ
อันนี้ก็กลางได้2 มื้อแล้ว
<laughs>
วันนี้ได้อีกอาทิตย์นึงมันก็จะเฮ็ดอันนั้นอาทิตย์ต่อไปมันก็จะได้ขาย
เออ ไปขาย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  ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวหาทางแก๊สก่อนเพราะว่าสั่งแก๊สปิกนิกอยู่ มาเอาทางแก๊สเนี่ยไม่ได้ไม่นานหรอก
มันยังมีตู้เย็น
อาหารตามสั่งคุณแม่ก็คือบ่สอนให้แน่หั่นร้านไผ่นั่นก็ได้
ตู้เย็นก็ยังไม่อันนั้นอยู่
อ่ะ
โอ้ย
บ่เพื่อนคือบ่สอนให้แน่นั่น
โอ้ยอยากให้เราเอ็ดอาหารตามสั่งเถอะแต่น้ำปันนี่เราก็ยังคิดยากอยู่
พอแล้ว พอแล้ว
บอกว่าเฮ็ดให้โตแล้วกินบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่น
อ๋อ
โอ้โอ้ เอามานี่
ตามพวกก็มีไก่
เอาสิงับบ่เนี่ย
อืม
สิงับบ่
ตามสั่งได้ๆนี่ว่าจะมาเฮ็ดให้
งับดิ
ว่าจะ
อืม ว้าว
มันนี่เก็ตจังได๋บัดนี้ดูบัดนี้
<laughs>
อันนี้เก่ง
บ่แม่น
นี่ดี
ฮะ
นี่งัดอันนี้ออก
อันนี้มันเนี่ย
อันนี้ออกมันก็งับลงมาสิบ่ งัดอันนี้ขึ้นมันก็งับลงมาบ่
อืม โอ้ อ่า อ่า
ออกงับเลย
เออเห็นได้สั้น
โอ้ยมาสาธิตลงดูบาดนี้เฮ็ดได้บ่
ฮะ
สาธิตลงดูบ่
เกี่ยวกับโตไว้ไปแล้ว
<laughs>
ไม่เกี่ยวกันเลย
อันนี้มันเตี้ยเนาะ
เฮ็ดได้บ่บาดนี้
นี่
วิธีการนะกูได้วิธีงานกูได้
เออ
ครับไหมวะ
ไม่ได้เอากล้องหรอกไม่ได้เอากล้องหรอก <laughs> อย่า
เอามาเถอะ
เอาจะสวย อืม อ๋อ
อ๋อมาฆ่าเนี่ยนะ
อ๋อ อันนี้คือเราจะปิดเฉพาะเวลามันล่มใช่ไหมมันโฮม
แมนยามมาแดดเอาที่กลาง
<laughs> เอาไอ้เด็กไอ้สันเธอ แดดล่มลมตกแล้วก็ปิดมันบ่
ประหยัดเงินบ้างประหยัดไหม
เออ มางับตัวนี้ไว้มาดิเธองับตัวนี้ไว้ เอาเธอมางับ โอ้หมา วัยรุ่นไหลเด้อ มือค่ำเห็นเนาะวัยรุ่นหลายๆฮะ
คนอันนี้บัดนี้รู้คนล่ะ ตลาดกาแฟยังมาเปิดโตกะโหลกระทอมกะโหลเว้ย
ห่วย เห็น
งามเนาะ
งามอยู่ ต้นยังฮะ จะ
ต้นโมกเขาจะว่าต้นโมก
อ๋อมันถือก50 บาท
ประชามันเอามาปลูกเลี้ยงต้น
ดีแล้วมันยังน่าตาย
เออแม่น
อืม
มันสูงขึ้นพร้อมเด้ มันสูงขึ้นเรื่อยๆพร้อมไง
อืม ตอนนี้ก็ด้านเราก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ FC นะคะอัปเดตช่วงบ่ายเนาะ
อันนี้ถ้าเกาลงเอาอยู่คือกันอันนี้
เอาแม่เจียวลงไหมเฮา
ฮะ
เออ
เออ
มือค่ำมือค่ำ
มื้อนี้มัน15ค่ำมันเฮ็ดเลย
สิมาค่ำมือนี่หัน
ก็เลยไปกันไปสวน
ว่าอยู่มันคือแต่งตัวรอแท้ท่านเหรอ
อืม
อาบน้ำมันก็เรียก
บอกมันผู้บ่าวมาจากทางไหนอะ
แล้วก็ ไปงับเลยแม่มันล้มยังไง เออ มันสิไปยึดไว้บ่ฮะ <coughs> ยึดดู นั่น
มันมุนยังไงเนี่ยนะส่วน
<laughs> ได้แล้ว <coughs> แล้วก็ โอ้พี่พ่อเอาเปิดขึ้นยัง มันข้ามบ่เดีย อ๋อเสร็จแล้วก็ทำไงต่อ เราก็ต้องปลดไอ้นั่นใช่ไหม มันข้ามโต๊ะ มันไม่ลง เพราะมันข้ามโต๊ะ อ๋อ อ๋อ โอเค เออ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทดลอง นะคะคาร่มนะคะ